ท่าน ประธานทองสุขลาลาดครับ
ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินของจังหวัดราชบุรี
ครับ
แล้วก็เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินของบ้านบ่อมะกรูดทั้งสองหมู่หมู่เจ็ดหมู่แปดตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีวันนี้มีอปพรจังหวัดราชบุรีมี บ้านมั่นคง
ครับ
มีขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดราชบุรีและสภาองค์กรชุมชนจังหวัดราชบุรีอยากจะถามท่านอาจารย์ทองสุขหน่อยครับว่าวันนี้จะไปไหนกันครับ
ไปที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมครับ ได้ทราบข่าวว่า ตำบลนี้ที่ท่านผู้ใหญ่ดวงใจปัญญา ได้เสียชีวิต ครับก็ทางคณะเราก็เห็นว่าหมู่บ้านนี้สมควรที่จะได้ไปช่วยเหลือครับก็ได้รวบรวมกันนะครับ มีอำเภอบางแพตำบลบางใหญ่นะครับมีอำเภอเมืองราชบุรี มีของอำเภอโพธารามเราครับหมู่บ้าน บ่อมะกรูดทั้งสองหมู่ครับ
ครับจาก อบตดอนใหญ่โดยการนำของพี่อุทัยแสงนุ่ม
ครับ
จากเทศบาลโพธารามโดยคุณดำรงศักดิ์ธารการนำอปพรแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งมาร่วม
อำเภอเมือง
แล้วก็จากบ้านบ่อมะกรูดแล้วจะไปสมทบ กับพี่น้องนครปฐมซึ่งเป็นอปพรด้วยเป็นขบวนองค์กรชุมชนด้วยเป็นสวัสดิการด้วยของนครปฐมอีกสี่คันรถจากกรุงเทพอีกหนึ่งคันรถครับโดยการนำของท่านอาจารย์ทองสุขลาลาดเนี่ยครับจะไปช่วยที่หมู่ที่ห้าบ้านเริงรางตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของกิจกรรมการช่วยเหลือ ห้าร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนที่ตกอยู่ในสภาพของการถูกอุทกภัยอย่างหนักขณะนี้วิกฤตเราได้นำข้าวสารอาหารแห้งแล้วเดี๋ยวตามไปดูที่สระบุรีกันครับ
ของ ประกาศครับผมก็ใช้ข่าว มา เงินเงินมาช่วย เช้าประกาศพอบ่ายโมงหยุดหยุดไปซื้อของ ได้เงินไปซื้อของ พอเย็นก็มาบ้าน แพ็คใส่ห่อแล้วก็ขึ้นรถเตรียมไว้ พอดีรู้จักกำนันผู้ชายเป็นเลขาไปที่บ้าน
มันไม่เร็วอ่ะเออดีแล้วค่อยๆไม่เป็นไร ค่อยๆนะใช่
อ่าหนีไปด้วยหนีไปด้วย
เดี๋ยวคุมให้
ไปไปไปได้เลยได้เลยเอาไปได้
ลำลำของเครื่องที่ลำเกียร์ลำของของเครื่อง
เอ้ยจริงๆประธานน่าจะไปคันนี้นะ มันได้ถ่ายรูปด้วยเปียกไม่เปียกประธานเดี๋ยวเดี๋ยวเอาประธานมาลง
เดี๋ยวเขาจะเอาเรือที่ไปต่อคัน
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ท่านท่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปจัดการทางกลางลำแป๊บเดียว
ตอนนี้นะคะทางคณะของ บ้านบ่อมะกรูดนะคะอปพรของจังหวัดราชบุรีและจังหวัดนครปฐมนะคะ
นี่มาดิ ไม่ลุยละ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับอาจารย์มาก่อน
แล้วก็อปพร สุพรรณบุรีเขตสองนะคะก็ได้รวบรวมนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาม่าและสิ่งจำเป็นนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะลงเรือท้องแบนนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในซอยนี้นะคะ วัดบัวงามประมาณแปดสิบหลังคาเรือนค่ะ
เดี๋ยวผมโทษนะ ไม่จมไม่จมไม่จมแค่เปียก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 
เทียบข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เดี๋ยวไม่ต้องรีบเอาไป
มาหนูมา หนูมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จับหน่อยแล้วว่า หาโอกาสมานานแล้ว ครับ
เอาค่ะอาจารย์
เอาไป
เอาแหละได้
หนักแล้ว นี่ก็ท่านประธานสตสภาคประชาชนแล้วก็เป็นท่านประธานนะคะหลายๆหน่วยงานนะคะของภาคประชาชนท่านก็ได้นำนั่งเรือตามพวกเรามานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนนำนะคะ หลายท่านนะคะ
มีใครบ้างบอกให้หมด
บนเรียนสอดเนื่องนะคะ แล้วคนที่ คอมมานด์ออกคำสั่งทุกอย่างเลยตอนนี้ ในการจัดการนะคะคุณพี่ธรรมสันนะคะ จัดการได้ดีมากเลยนะคะสำหรับการช่วยเหลือของภาคประชาชนคราวนี้นะคะ
น้องเริงรางสู้สู้หนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม
พี่น้องเริงรางสู้สู้ นี่คือสภาพบ้านเรือนของพี่น้องชาวเริงรางนะคะ ที่โดนน้ำจากธรรมชาตินะคะท่วมนะคะ ก็รอความช่วยเหลือจากทางหน่วยงานแล้วก็ทางผู้นำชุมชนนะคะ
เอาเราจะบอกว่าพี่น้องเริงรางสู้สู้ดังๆหนึ่งสองสาม
พี่น้อง
น้องเริงรางสู้สู้
นี่นะคะเวิ้งน้ำนะคะที่ท่วมนะคะ พื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนนะคะบ้านบัวงามนะคะ ตำบลเริงรางตรงนี้นะคะ
เอ๊แต่จริงๆเราแจกไปเลยก็ได้ เอาน้ำหนึ่ง ยังชีพหนึ่ง
อ่าใช่
โอเค
ได้
ได้แล้วลูกพอแล้ว
ให้มันชุดเลย อ่ะนี่เหมือนกันไม่ค่อยจะเต็ม
ได้ได้เลยหนึ่งชุดรับไปชุดหนึ่ง
ได้แล้วนะได้แล้วนะ
น้องเอาไปทานนะห้ามมาไปทิ้งนะ
อ่าไปครับไป
มา
พอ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 
หมดเที่ยว
อย่าไปขายที่เรานะ
เดี๋ยวหมดคิว ไปไปพูดอย่างนี้ได้ไงนันดูใจจริงไม่ได้ต้องกำนันสุชัยดีจริงๆหนึ่งสองสามกำนันสุชัยดีจริงๆกำนันสุชัยดีจริงๆกำนันสุชัยดีจริงๆ ไป น้ำเอาไว้บ้านกำนัน ถ้าเขาเดือดร้อนให้ไปเอาบ้านกำนัน
ไม่เป็นไรไม่ได้เดี๋ยวดูแลดูแลเอาโลกเอาไปน้ำ
จริงๆตั้งแต่มีผู้รู้จักมาก็มีเจ้านี้แหละ
ตั้งแต่ตั้งแต่เขาทุกข์ทรมานมาเนี่ยถ้าเราให้ความสุขเขาเนี่ย มันจะเกิดความดีในใจนะแล้วทุกคนก็อยากจะเป็นคนดีรับอย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็ให้อย่างมี
ความสุข
มีความสุข เพราะฉะนั้นเขาคือพศบันทรอ่อนดำนี่ครับ พ่อพระของเราวันนี้นำเครื่องอาหารแห้ง หกร้อยกว่าชุดมาแจกพี่น้องเริงรางครับ
ในบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่ด้านในนะคะซึ่ง
แล้วคนปิดทองหลังพระนะครับนี่ครับคนปิดทองหลังพระ เขาคือ ประธานมนเทียนสอดเนื่อง ประธานสำนักข่าวสื่อชุมชนแห่งชาติ ส่วนผมเองลูกน้อง
ไว้บ้านหลังนี้ก็ได้
ใครบอกผู้จัดการค่ะผู้จัดการ
ฝากไว้ได้เนี่ย
และบริเวณนี้น้ำท่วมสูงมากนะคะซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ด้านในเพราะฉะนั้นประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปออกออกไปรับของแจกจากผู้มีจิตศรัทธาได้นะคะ
ติดแม่น้ำเลยโอ้เหรอฮะ
น้ำลึก
นี่น่า อาจารย์ไม่มาแต่พี่บุญเทียนกับตองสันเคยเข้าไปแล้ว
นี่เราเข้ามาในส่วนที่ทางหน่วยงานหรือว่า
ไฟฟ้าไฟฟ้า
เข้าไม่ถึงนะคะ
ไฟฟ้าไว้ กินเจ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะชนเสาไฟฟ้านะคะเกือบแล้วนะคะ
สามจับเจไว้สิ
เกือบเทกระจาดทั้งหมดเลย
เอาลงเลยใช่ไหม